ค่ะส่วนสิ่งที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่มีการนำเสนอไปนะคะเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการทำธุรกิจต่างๆที่ต้องเข้าถึงเข้าใจผู้บริโภคกันมากยิ่งขึ้นเรามีการ
ค่ะ
วิธีนะคะที่บอกว่าเป็นการสะกดรอยผู้บริโภคเมื่อวานเข้าใจไปแล้วว่าวิธีการต่างๆเนี่ยเขาไปทำอย่างไรนะคะคือ ไม่ได้ทำให้เรารู้ตัวนะคะแล้วก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากด้วยทีนี้พอเราทราบแบบนี้แล้วนะคะว่ามีกลยุทธ์ลักษณะนี้เนี่ยผู้ประกอบการเองจะมีการปรับใช้อย่างไรกันได้บ้างนะคะวันนี้จะไปพูดคุยกันต่อค่ะกับคุณสรินพร
ค่ะ
จิวานันท์ผู้อำนวยการบริหารของบริษัท เอ็นไวโรเซล ประเทศไทยจำกัดนะคะติดตามในรายละเอียดเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสรินพรค่ะวันนี้มาพูดคุยกันต่อนะคะเราได้ทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันนี้กันไปพอสมควรแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้นะคะแหมทุกอย่างต้องรวดเร็วนะคะทันใจตอบสนองความต้องการเขาได้ทีนี้มามองในแง่ของตัวบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการกันบ้างดีกว่านะคะที่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคต่างๆเหล่านี้ จริงๆแล้วมันก็เรียกว่าเป็นการทำวิจัยอย่างหนึ่งนะคะของตัวบริษัทด้วยก็ได้นะคะถือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยลักษณะการวิจัยแบบนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อธุรกิจบ้างคะ
ค่ะก็คือของ Envirosell เนี่ยเราเน้นการสะกดรอยผู้บริโภค
ค่ะ
นะคะซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะสดมากเลยเพราะเราจะเห็นทุกอย่างในสิ่งที่เขาทำ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วเราก็จะจับเวลาได้ทุกอย่างเช่นดูป้ายกี่วินาที
อืม
นะคะแล้วก็คือใช้เวลาตรงนี้นานแค่ไหนมีการเปรียบเทียบสินค้าหรือเปล่าดมหรือเปล่านะคะหรือว่ามีการยกน้ำหนักไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
คือสิ่งพวกนี้เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ถ้าเราไปสัมภาษณ์เนี่ยผู้บริโภคตอบไม่ได้
ค่ะ
นะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคนเราเนี่ยจะจำอะไรไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะคะอย่างเมื่อเช้าเราขับรถมาเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยเราจำไม่ได้แล้วว่าเราผ่านอะไรมาบ้างเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะอืม
98% ของสมองเนี่ยมันทำงานโดยอัตโนมัตินะคะคือแบบว่ามันสามารถทำงานเองโดยอัตโนมัติมีแค่
ค่ะ ค่ะ
2% เท่านั้นเองที่สามารถทำงานโดย
จดจำอย่างเงี้ยเหรอคะ
จะจำได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปสัมภาษณ์ก็จะจำไม่ได้
ค่ะ
นะคะเพราะนั้นเขาจำไม่ได้หรอกว่าเมื่อกี้เขาอ่านฉลากไปกี่วินาทีนะคะแต่ของพวกนี้เนี่ยเราจะได้จากการสะกดรอยแล้วมันมีผลตรงที่ว่าอ้าวบางทีเขาอยู่แค่2วินาทีอ่านป้ายแต่คุณเอาป้ายที่1นาทีเนี่ยไปให้เขาอ่านมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการสะกดรอยจะค่อนข้างสดแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือเวลาที่เราตัดสินใจณจุดขายเนี่ยนะคะคือมันจะมีการเปลี่ยน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
70% เนี่ยเขาบอกเปลี่ยนใจณจุดขายเพราะมันมีผลแม้กระทั่งแสงสีเสียงกลิ่นเองก็ตามมันมีผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคและจิตวิทยาทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสัมภาษณ์ตามบ้านเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะไม่สดเท่ากับการสะกดรอยณจุดขาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะไม่เหมือนว่าเราออกไปทำการวิจัยเก็บข้อมูลสอบแบบสอบถามต่างๆไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนเลยค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่บริษัทธุรกิจยุคใหม่จะต้องหันมานะคะหาข้อมูลจากบริษัทที่เชี่ยวชาญอย่าง Envirosell มากกว่าเพราะว่าเราก็จะมีการสะกดรอยผู้บริโภคในลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้กับผู้บริโภคนะคะแต่ว่าเราแค่อยากจะดูว่าเขามีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างนะคะทีนี้
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะพอมีการเปลี่ยนแปลงไป ธุรกิจเองจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรให้ทันด้วยอะคะคุณสรินพร
ค่ะ คือ ธุรกิจทุกวันนี้ค่ะก็ด้วยความที่พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะเราจะมองตัวเองเป็นธุรกิจแบบเดิมเนี่ยมันคงยากยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ อืม
retail นะคะอย่าง
ค่ะ
Big C ถ้าจะมองว่าตัวเองเป็น supercenter แล้วให้คนมาช็อปที่ Big C คงเป็นเรื่องที่ไม่เข้ากับผู้บริโภคสมัยใหม่ละนะคะเพราะนั้นก็เลยต้องคิดตัวเองว่ามอง
อืม ค่ะ
think นอกกรอบออกมานิดนึงว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมาที่นี่เพราะทุกคนทุกวันนี้เริ่มช็อปออนไลน์นะคะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาตัวเองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า
อืม
virtual shelf นะคะตามแบบ
ค่ะ
gateway digital แบบอะไรเงี้ยหรือว่าตาม Airport Link เพราะว่าคนไม่จำเป็นต้องไปซื้อของที่
อืมอืม ค่ะ
Big C แต่สามารถเอามือถือเนี่ย
ค่ะ
สแกนบาร์โค้ดจากนั้นเนี่ยของก็ไปส่งให้ถึงบ้านเลย
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างต่างประเทศเองเนี่ยก็คือมีการปรับตัวอย่างเช่นว่าคือถ้าเกิดเขามองธุรกิจตัวเองว่าเป็นแค่ของอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่พอก็ต้องมองเรื่อง
ค่ะ
service ถ้าเกิด Product ของเขาเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีอะไรที่มันเด่นกว่าชาวบ้านเราอาจจะมองเรื่อง service ก็ได้อย่างพิซซ่านะคะคือของเอเวียงน้ำแร่เอเวียงเนี่ยค่ะก็มองว่าเขาให้
ค่ะ ค่ะ
magnet ตัวหนึ่งเนี่ยมาติดที่ตู้เย็นนะคะทุกครั้งที่น้ำหมดก็แค่กด
อืม ค่ะ
magnet แล้วเดี๋ยวมาส่งให้ถึงที่เพราะว่าผู้บริโภคทุกวันนี้ต้องการความสะดวกใช่ไหมคะต้องการความเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ
product เราไม่ได้ต่างคนอื่นเราก็มองเรื่อง service ก็ได้พิซซ่าก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกับแบบโอ้ทุกวันนี้ถ้าต้องมานั่งกว่าจะสั่งพิซซ่าได้ต้องโดนไปประมาณ8คำถามเนี่ย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมากเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเอ้ยมีแค่ไอตัว magnet เนี่ย record ข้อมูลสิ่งที่ลูกค้ามักจะสั่งเนี่ยแค่กดอย่างเดียวพิซซ่ามาส่งเลยนะคะแล้วก็ทำให้เขาขยายสาขาไปได้แบบว่า
<laughs> ค่ะ อืม
เพิ่มแบบว่าเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมี ในเรื่องของ banking ก็เหมือนกันทุกวันนี้คนเนี่ยเริ่มหันมาทำ
อา
service ทางด้านออนไลน์มากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะตัว retail branch เองเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มหันมามองแล้วว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ปรับตัวกับพฤติกรรมผู้บริโภคแบบนี้เขาก็จะมองว่าที่สาขาเนี่ยก็ควรจะทำมาในเรื่องเกี่ยวกับเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน
อืมอืม ค่ะ
นะคะในขณะที่คนเนี่ยจะไม่มาที่แบงก์ละเขาก็จะ shift ให้ไปทำทางออนไลน์แล้วก็คือจะทำให้ ลด cost โดยการทำพนักงานเนี่ยให้มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินมากขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีหลายเจ้าเลยอย่าง
ค่ะ
retail เองเนี่ยคือเนื่องจากคนจะไม่ค่อยมาช็อปและ landscape ของ retail ก็จะเปลี่ยนไป
อา
ทุกวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะช็อปของเนี้ยเราสมมติเราเป็นอยากซื้อ
ค่ะ
Prada
ค่ะ
เขาก็ต้องมามี store ในเมืองไทยให้เราเข้าไปซื้อได้จุดนี้มันไม่จำเป็นใช่ไหมคะเราสามารถที่จะสั่งซื้อคลิกออนไลน์ได้ง่ายๆเลย
อืม อืม แล้วก็ชิปปิงมาอืม
ใช่ แล้วคือ retail space เองทุกวันนี้ผู้เช่าก็จะน้อยลงเพราะว่าเขาสามารถไปเช่าพื้นที่ทางออนไลน์ได้
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆที่เองก็พยายามที่จะมีออนไลน์เว็บไซต์ขึ้นมาคือสร้าง
ค่ะ
virtual store ก็คือว่า
อืม
เขาก็อยากลองเล็บก็มีสีเล็บให้ลองในนั้นนะคะคือถ่ายแค่ถ่ายรูปเราเนี่ยรูปเราก็จะไปโผล่ในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็จะบอกถ้าเราใส่เสื้อตัวนี้เราจะดูสวยยังไงหรืออะไรยังไงหรืออย่างไอเกียเองเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปห้องได้นะคะแล้วเราสามารถลากโซฟาที่เราไปช็อปเนี่ยมาใส่ดูว่าถ้ามาอยู่ในห้องเราแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อา อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็สื่อต่างๆที่มาตอบสนองความต้องการ
ค่ะ อืม
digital media เนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นแล้วก็วิธีเลือกซื้อของของเราบางทีเราอาจจะไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
ไปถึงสถานที่แต่เราสามารถอยู่ตรงเนี้ยเราก็ใช้สื่อออนไลน์เนี่ยนะคะสามารถที่จะเลือกสีเล็บเลือกซื้อกระเป๋า
อืม ค่ะ ถูกต้อง
เลือกเสื้อผ้าได้หมดเลย
นะคะพฤติกรรมต่างๆแบบนี้นะคะแล้วก็ปรับเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจได้เดี๋ยวมีต่อเนื่องนะคะมาให้เป็นความรู้นะคะให้กับผู้ประกอบการกันด้วยค่ะพักกันสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ายังมีความน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดทองคำมาฝากกันค่ะ
ค่ะ
น่ากิน